สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูอุ้มอีกแล้วนะคะ ในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนบทเรียนนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง แล้วก็เฉลยกิจกรรมที่ สองจุดหก นะคะ โปรแกรมฝึกพิมพ์นะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะนักเรียนเรามาดูกิจกรรมที่ สองจุดหก กันนะคะ โปรแกรมฝึกพิมพ์ การหาตัวอักษรบนคีย์บอร์ดนะคะ นักเรียนของคอมพิวเตอร์เนี่ยมักจะเป็นปัญหาของผู้เรียน หรือว่าผู้ที่ยังใช้คีย์บอร์ดไม่คล่อง การเล่นเกมฝึกพิมพ์สามารถช่วยแก้ปัญหานี้ได้นะคะ เกมฝึกพิมพ์นะคะ อาจจะทำได้หลายวิธีสำหรับวิธีการง่ายๆนะคะ อาจจะให้คอมพิวเตอร์สุ่มตัวอักษรขึ้นมา แล้วให้ผู้ใช้นะคะลองพิมพ์ตัวอักษรเข้าไป โดยอาจนำโปรแกรมจากกิจกรรมทายตัวเลขนะคะ มาเป็นแนวทางในการพัฒนาได้นะคะ โดยการทำตามขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ให้นักเรียนสร้างตัวละคร เป็นตัวอักษรขึ้นมานะคะ โดยเลือก T แล้วจากนั้นพิมพ์ A และปรับสีและขนาดตามที่ต้องการเลยนะคะ ครูก็จะจัดการทำเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนสำเนาตัวละครนะคะ โดยการคลิกขวาแล้วก็เลือกทำซ้ำนะคะ สร้างคอสตูมจำนวน ยี่สิบหก ตัว จากนั้นให้แก้ไขตัวอักษรเป็นตัว A ถึง Z นะคะ แต่ว่าครูนะคะ ยกตัวอย่างให้นักเรียนนะ ครูทำเป็น สิบ ตัวนะคะ ตั้งแต่ A ถึง J นะคะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนโปรแกรมโดยให้ทำงานนะคะ เมื่อตัวละครถูกคลิก แล้วพูดว่าลองคลิกแล้วพิมพ์ตามฉันนะคะ จากนั้นให้รอ ห้า วินาที แล้วทำซ้ำจำนวน ห้าสิบ ครั้งดังภาพเลยนะคะ ทีนี้นะคะให้นักเรียนเขียนโปรแกรมให้สุ่มตัวอักษร แล้วรอการพิมพ์ดังภาพเลย ถ้านักเรียนทำ ยี่สิบหก ตัวอักษรนะคะ ก็จะต้องเป็น หนึ่งถึงยี่สิบหก แต่ของครูมีแค่ สิบ ตัวอักษรก็จะเป็น หนึ่งถึงสิบ นะคะ จากนั้นนะคะ เราทดลองรันโปรแกรมเลยนะ รันโปรแกรมแล้วนะคะ แล้วทีนี้ตัวละครนะคะ ก็จะพูดว่าพิมพ์นะคะ เมื่อตัวละครถูกคลิกเสร็จเห็นไหมคะ ก็คือลองคลิกแล้วพิมพ์ตามฉัน อ่ะ ทีนี้นักเรียนก็ต้องพิมพ์ G กดส่ง อ่ะ พิมพ์ I พิมพ์ D พิมพ์ C ไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนก็เห็นภาพแล้วเนาะถ้าต้องการพัฒนาโปรแกรมนะคะ นักเรียนให้รอการพิมพ์นะ เมื่อพิมพ์ถูกหนึ่งตัว ก็จะได้คะแนนหนึ่งคะแนนใช่ไหมคะ จากโปรแกรมนะคะ จะพบว่าโปรแกรมนี้นะคะ จะสุ่มตัวอักษรขึ้นมาครั้งละหนึ่งตัวนะคะ แล้วรอการพิมพ์จำนวน ห้าสิบ ครั้งนะคะ นักเรียน เป็นการฝึกนะ นักเรียนเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ สำหรับนักเรียนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ก็ดูของครูอุ้มได้เลย ก็พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ วิธีการแก้ปัญหานะ ปัญหาแต่ละปัญหานะคะ นักเรียนมีวิธีการแก้ไขได้หลายวิธี การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนจะช่วยให้แก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น นักเรียนลืมกล่องดินสอและต้องการได้กล่องดินสอคืน การแก้ปัญหานี้เราจะต้องทำยังไงคะ เราก็จะต้องทบทวนว่าเราไปที่ไหนมาบ้าง แต่ละสถานที่ที่เราไปไปทำอะไร และพิจารณาว่าสถานที่นั้นๆ เราทำอะไรกับกล่องดินสอหรือไม่หรือถ้าเราต้องการลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียน เราก็จะต้องทบทวนว่าในแต่ละวันเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายเรื่องใดบ้าง มีเรื่องใดที่เราสามารถตัดออกไปได้บ้าง หรือว่ามีเรื่องใดที่เราสามารถลดค่าใช้จ่ายในเรื่องนั้นๆได้บ้างนะคะ ต่อไปนะคะ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะ เป็นการใช้เหตุผลเงื่อนไขหรือกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้นนะคะ นักเรียน เพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผล หรือความเป็นไปได้ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ปัญหาบางปัญหานะคะ นักเรียนอาจมีความซับซ้อนขึ้น เราจะต้องใช้เงื่อนไขหรือเหตุผลเชิงตรรกะเนี่ยมาช่วยในการแก้ปัญหา เช่นการเล่นเกมเขาวงกต เราจะต้องทำตามเงื่อนไขของเกม วิธีการเล่นก็คือใช้ดินสอลากเส้น จาก ต้นทาง ไปยังปลายทางใช่ไหมคะ โดยไม่ต้องยกดินสอออกจากกระดาษ การลากเส้นนั้นนะคะ จะต้องให้เดินทางไปยังปลายทางได้สั้นที่สุดนะคะ แล้วก็ไม่ชนกับผนังนั่นเองค่ะ เกมที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะ นักเรียนอาจจะเป็นเขาวงกตที่ซับซ้อนขึ้น หรือว่ามีเงื่อนไขที่ต้องทำตามหลายเงื่อนไข เช่นเกมเขาวงกตคณิตศาสตร์ ดังภาพเลยนะคะ นักเรียน การหาเส้นทางเนี่ยเราจะต้องใช้การคิดเชิง ยังไงคะ คณิตศาสตร์ไปด้วยใช่ไหมคะ ผู้เล่นนะคะจะต้องลากเส้นให้กระต่าย เดินทางไปกินแครอท โดยเส้นทางนั้นนะคะจะเป็นการนับจำนวนตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะคะ เกมนะคะอาจจะมีความซับซ้อนมากขึ้นอีกนะคะ เช่น การหาเส้นทางให้กบกระโดดไปยังสระน้ำ โดยเส้นทางนั้นนะคะจะเป็นการนับตั้งแต่ สี่ถึงสี่ร้อย ซึ่งการนับแต่ละครั้งนะคะจะเพิ่มครั้งละสี่นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะนักเรียนก็เคยเรียนไปแล้วเนาะในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งที่ครูได้สอนไปนะคะ อันนี้นะคะครูจะเป็นการยกตัวอย่างนะคะ แล้วก็ทบทวนบทเรียนให้นักเรียนเฉยๆนะ การฝึกคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ เป็นพื้นฐานสำหรับการพัฒนาสิ่งต่างๆ ในอนาคต เช่น ถ้าเราต้องการเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์เดินทางไปยังเป้าหมายในเขาวงกต เราก็จะต้องนำวิธีการคิดของเราและเงื่อนไขต่างๆ มาเปลี่ยนเป็นโปรแกรมสำหรับหุ่นยนต์เลยใช่ไหมคะ ดังภาพเลย มีเด็กนักเรียนกำลังเขียนโปรแกรมเพื่อให้หุ่นยนต์เดินทางไปหาถ้วยรางวัลนั่นเองค่ะ การใช้เหตุผลนะคะนักเรียน เป็นการคิดและอธิบายความคิดออกมาเป็นแผนงาน โดยแสดงวิธีการแก้ปัญหาเป็นลำดับขั้นตอน ทำให้มองเห็นวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจน ซึ่งแต่ละขั้นตอนเนี่ยจะต้องพิจารณาเงื่อนไขหรือเหตุผลประกอบด้วย การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะทำได้โดยการเขียน การบอกเล่า วาดภาพหรือใช้สัญลักษณ์นะคะ กระบวนการแก้ปัญหานะคะ อย่างแรกเลยก็คือการพิจารณาปัญหา คือการที่เราทำความเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด และพิจารณาว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง และสองนะคะ วางแผนแก้ปัญหา คือการกำหนดขั้นตอน วิธีการแก้ปัญหา อุปกรณ์ เครื่องมือที่ใช้ในการแก้ปัญหา และระยะเวลาที่ใช้ในการแก้ปัญหานะคะ โดยการทำงานนี้นะคะ นักเรียนเราอาจจะต้องทำงานซ้ำๆจนกว่าจะแก้ปัญหาได้สำเร็จนั่นเองค่ะ เรามาดูที่แบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียน ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะ เรื่องการออกแบบวิธีการแก้ปัญหานะคะ ให้นักเรียนนะคะ ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบายและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียน วิธีการแก้ปัญหาคืออะไร อ่ะนักเรียนลองเขียนลงไปเลยนะคะ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ นักเรียนเป็นการ การพับกระดาษ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนใช้ดินสอลากเส้นเดินทางไปยังอีกปลายทาง โดยไม่ต้องยกดินสอจากกระดาษแล้วนะคะ แล้วก็ต้องไม่ชนผนังนะคะ นักเรียนต้อง ลากดินสอนะคะ ให้ ไดโนเสาร์ ไปหาไข่ เรียนลองทำดูนะคะ ข้อสองก็คือให้นักเรียนลากเส้นให้แมวเดินทางไปกินปลา โดยเส้นทางนี้นะคะจะเป็นการนับจำนวนของตัวเลข สองถึงสองร้อย ซึ่งการนับแต่ละครั้งจะเพิ่มครั้งละสอง อ่านักเรียนลองเขียนดูนะคะว่าเริ่มจาก จากสองเนี่ยไปถึงสองร้อยจะต้องเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวครูลองยกตัวอย่างแค่สักสองตัวเลขนะ สองเพิ่มทีละสองใช่ไหมคะ ก็เป็นสองไปสี่ไปหกแล้วไปยังไงต่อนักเรียนลองเล่นดูเลยนะคะ แล้ว ให้เขียนลงไปเลยนะ ลากเส้นเลยค่ะ อ่ะกิจกรรมลากเส้นนะคะ ให้นักเรียน ลากเส้นให้นกบินไปยังรังนก โดยเส้นทางนะคะ จะเป็นการนับจำนวนตัวเลขแต่ห้าถึงห้าร้อย ซึ่งการนับเลขแต่ละครั้งจะเพิ่มครั้งละห้า เป็นยังไงคะ ก็เป็นห้า สิบ สิบห้า แล้วไปยังไงต่อนักเรียนลากเส้นไปเลยนะคะ เพื่อที่จะให้นกไปหารังนกให้ได้นะ สุดท้ายนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ให้นักเรียนนำกระดาษขนาด เอ สี่ ที่มีความกว้าง ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร และความยาว ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เซนติเมตร มาพับครึ่งในแนวเดิมไปเรื่อยๆ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนบันทึกความยาวของกระดาษหลังการพับครึ่งนะคะ แต่ละครึ่งลงในตารางบูรณาการกับกลุ่มคณิตศาสตร์นะคะ กิจกรรมนี้นะคะ นักเรียน อ่ะ ให้นักเรียนเขียนเลยอย่างเริ่มต้นใช่ไหมคะ มีความยาว ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ถ้านักเรียนพับครั้งที่หนึ่งความยาวจะได้เท่าไหร่นะคะ นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ กรอกตามตารางเลยนะ พับตามแนวจากตัวอย่างเลยนะคะ แล้วตอบคำถามทางด้านล่างนะ ค่ะ นักเรียนก็ได้เห็นการ เขียนโปรแกรมฝึกพิมพ์แล้วนะคะ แล้วก็ได้ทบทวนบทเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งแล้วนะ การแก้ปัญหา ถ้ายังไงนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำกิจกรรมแบบฝึกหัด ที่หน้า หกถึงเก้า ด้วยนะคะ แล้วยังไงสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ค่ะ วันนี้ครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ